สามเคล็ดลับที่จะทำให้คุณมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือค่ะในวันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับที่ทำให้เรามีเงินใช้อย่างเหลือเฟือกันนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าถ้าใครนำเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะคุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยทีเดียวค่ะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะจะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้ค่ะภาษาทางด้านการเงินก็มีผลกับเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะถ้าวันนี้คุณพูดว่าเงินหายากเงินไม่พอใช้เงินหามาได้แล้วก็ต้องจ่ายออกไปค้าขายอะไรก็ค้าขายไม่ได้นั่นแหละค่ะคุณกำลังสั่งการเงินของคุณนะคะคุณลองเปลี่ยนภาษาทางด้านการเงินของคุณใหม่ค่ะเงินหาง่ายค้าขายอะไรก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเงินไหลมาเทมาจากทุกที่ทุกทางง่ายๆสบายๆยิ่งจ่ายออกไปยิ่งกลับคืนมาทบเท่าทวีคูณคุณลองเปลี่ยนภาษาทางด้านการเงินของคุณดูนะคะลองดูค่ะลองทำดูนะคะถ้าภาษาทางด้านการเงินของคุณเป็นภาษาทางด้านการเงินที่ไม่ดีลองเปลี่ยนภาษาทางด้านการเงินดูนะคะซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของตามหลักแห่งวิทยาศาสตร์แล้วแล้วก็เงินคือพลังงานชนิดหนึ่งค่ะถ้าคุณมีภาษาทางด้านการเงินที่ไม่ดีเหมือนคุณกำลังสั่งเงินนะคะว่าคุณต้องการแบบนั้นและถ้าพูดถึงในเรื่องศาสตร์แห่งญี่ปุ่นหรือในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะเขาก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเงินคือพลังงานชนิดหนึ่งถ้าเราพูดและรู้สึกยังไงกับเงินนั่นแหละค่ะเรากำลังสั่งเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราให้เป็นแบบนั้นนะคะลองทำดูค่ะไม่เสียหายอะไรนะคะรู้สึกค่ะคุณรู้สึกยังไงเวลาคุณจ่ายเงินออกไปคะรู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าเงินต้องหมดจากกระเป๋าสตางค์ไปรู้สึกว่าทำไมฉันต้องจ่ายอีกแล้วลองปรับเปลี่ยนความรู้สึกใหม่นะคะลองเปลี่ยนเป็นความรู้สึกว่าเงินที่ฉันจ่ายออกไปได้ไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนทำให้ผู้คนมีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้อื่นแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเงินก็จะกลับมาหาฉันอีกนะคะเพราะว่าไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายออกไปแล้วทำไมคุณไม่ใช้ความรู้สึกที่ดีล่ะคะและเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะอันนี้เป็นเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดและในเรื่องของศาสตร์แห่งญี่ปุ่นนะคะคุณรู้สึกสั่งเงินค่ะสั่งเขาบอกว่าออกไปแล้วให้กลับมาใหม่นะพาเพื่อนพาพี่พาน้องกลับมาเยอะๆนะคะลองใช้ความรู้สึกอย่างนี้นะคะความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะคะใช้ความรู้สึกค่ะการใช้จ่ายเงินค่ะคุณใช้จ่ายเขาไปแบบไหนคะใช้จ่ายเขาไปในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถ้าวันนี้เงินที่คุณจ่ายออกไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าแน่นอนค่ะเงินก็ไม่อยากอยู่กับคุณแต่ถ้าเงินที่คุณจ่ายออกไปจ่ายเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นหรือนำมาใช้ประโยชน์ในสิ่งที่คุ้มค่านะคะเขาก็อยากอยู่กับคุณค่ะเหมือนเราค่ะถ้าใครรู้คุณค่าของเราเราก็จะรักก็อยากอยู่กับเขาใช่ไหมคะค่ะนี่คือเคล็ดลับข้อแรกของการมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือนะคะข้อสองค่ะกระเป๋าสตางค์แน่นอนเราจะไม่พูดถึงกระเป๋าสตางค์ไม่ได้นะคะเพราะการที่คุณจะมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือคุณก็ต้องมีบ้านของเงินที่น่าอยู่ บ้านของเงินที่น่าอยู่มีผลกับเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะ ถ้าคุณไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งปรากฏว่าที่นั่นไม่น่าอยู่ฮวงจุ้ยไม่ดี สกปรก รกรุงรัง คุณว่าคุณอยากอยู่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ เงินถือเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้าเรามีบ้านที่น่าอยู่ให้กับเงิน เป็นพลังงานที่ดี เงินก็อยากมาอยู่นะคะ เงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง กระเป๋าสตางค์ก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้ากระเป๋าสตางค์ใบนั้น นอกจากจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ซึ่งแน่นอนค่ะฮวงจุ้ยที่ดีก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณได้นะคะ ยิ่งถ้าในกระเป๋าสตางค์นั้น นอกจากจะมีความเป็นมงคลในเรื่องของฮวงจุ้ย สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคล ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลของคุณแล้ว กระเป๋าสตางค์ใบนั้นยังได้เสริมความเป็นมงคล เพิ่มพลังงานดีๆ เพื่อจะช่วยให้เงินสามารถเข้าไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์คุณได้มากขึ้น ได้นานขึ้น ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ เหมือนกับคุณค่ะ ถ้าคุณไปอยู่บ้านไหนบ้านนั้นสะอาด บ้านนั้นน่าอยู่ บ้านนั้นฮวงจุ้ยดี และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆที่ทำให้คุณอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ คุณก็อยากอยู่ใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะขอพูดถึงกระเป๋าสตางค์ที่มีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยจะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ เพราะขอนไม้ตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยจะถือว่าขอนไม้หมายถึงความเจริญงอกงาม และความอุดมสมบูรณ์ของเงิน หรือไม่งั้นจะเป็นลักษณะกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนิดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ที่ดีก็ต้องมีซิปรอบเก็บเรียบนะคะ ซึ่งลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบเก็บเรียบก็จะเก็บเงินได้ดีค่ะ หรือไม่งั้นก็จะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ เพราะกระเป๋าสตางค์ที่มีแม่เหล็กดึงดูดเงิน ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นยังถือว่ากระเป๋าสตางค์ที่เป็นลักษณะรูปทรงใบยาว จะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภได้ดีมากๆนะคะ และเพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานดีๆที่จะช่วยดึงดูดเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาให้กับคุณ คุณลองหายันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข หรือวัตถุมงคลอะไรก็ได้ค่ะ มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภได้ดีมากๆ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ ลงยันศาสตร์ตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า และด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะ ก็ลงยันศาสตร์ตัวเลข สิบหก ตัว รวมถึงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยนะคะ รวมถึงสัญลักษณ์สากลที่จะช่วยดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภมาให้กับคุณ ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้คนทั้งโลกใช้แล้วได้ผลดีในเรื่องของการเงินโชคลาภ คุณลองนำมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูนะคะ อย่างเช่นสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งสัญลักษณ์นี้อยู่ในแบงก์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐและมีดวงตาราค่ะ เป็นดวงตาลึกลับแห่งเทพเจ้า เป็นเครื่องรางดึงดูดเงินสากลนะคะ มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือไม่งั้นก็จะเป็นเครื่องหมาย เอส ดอลลาร์สหรัฐ เครื่องหมาย Infinity ก็ได้ค่ะ ซึ่งเครื่องหมายเหล่านี้เป็นเครื่องหมายที่คนทั้งโลกให้การยอมรับว่าเป็นเครื่องหมายที่จะช่วยดึงดูดเงิน กระเป๋าสตางค์ที่มีพลังงานดีๆ เงินก็อยากอยู่ค่ะ ค่ะ คุณลองหากระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบของสีกระเป๋าสตางค์ ฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์ หรือไม่งั้นก็จะเป็นยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข นำกระเป๋าสตางค์ไปปลุกเสกก็ได้ค่ะ หรือไม่งั้นก็เป็นสัญลักษณ์กำกับจิตสากลนะคะ ที่คนทั้งโลกให้การยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์สากลที่จะช่วยดึงดูดเงิน ลองนำมาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นตัวช่วยที่จะช่วยให้เงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณได้นานได้มากขึ้นนะคะ เคล็ดลับข้อสามของการมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือนะคะคุณลองเปิดทางไหลของเงินดูนะคะ ถ้าคุณทำงานประจำอยู่แน่นอนค่ะ คุณก็จะต้องมีเพดานของเงินนะคะ แต่ลองหานะคะ ลองหางานพิเศษทำที่ไม่มีเพดานของเงินนะคะ อาจจะเป็นงานออนไลน์ หรืองานอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีรายได้ไม่จำกัดนะคะ ถือเป็นวิธีการเปิดทางไหลของเงิน ซึ่งรับประกันได้เลยค่ะ ถ้าคุณนำเคล็ดลับสามข้อนี้ไปใช้นะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาษาความรู้สึกวิธีการใช้เงินของคุณ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นบ้านของเงิน ถ้ากระเป๋าสตางค์นั้นเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีลักษณะที่ดีตามหลักแห่งฮวงจุ้ย สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคล รวมถึงความเป็นมงคลต่างๆที่คุณใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ เงินก็อยากอยู่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ บางครั้งบางทีคุณมีภาษาทางด้านการเงินที่ดี แต่พอเงินมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณแล้ว เหมือนเข้ามาอยู่บ้านค่ะ บ้านคุณไม่น่าอยู่ เขาก็ไม่อยากอยู่นะคะ และแน่นอนอันดับสุดท้ายค่ะ ทางไหลของเงินนะคะ ถ้าคุณไม่มีทางไหลของเงิน เงินก็ไม่รู้จะมาหาคุณได้ทางไหนนะคะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องโชคลาภ อันนี้เป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ และแต่ละคนก็มีฐานบุญที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นการทำงานทางไหลของเงินก็จะดีกว่านะคะ ค่ะ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆที่ทำให้คุณมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือ ภาษาทางด้านการเงิน ความรู้สึกและวิธีการใช้เงินของคุณ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลที่มีพลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข ผ่านพิธีปลุกเสก หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสัญลักษณ์กำกับจิตนะคะ เพราะสมองของมนุษย์เราจะเชื่อตามหลักของความเป็นจริง ตามหลักเหตุผลนะคะ ถ้ามีเหตุผลหรือความเป็นไปได้ที่เป็นจริง ตามความเชื่อตามสิ่งที่เขาเห็นนะคะ เขาจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะ ลองใช้ฮวงจุ้ย ยันคาถา สัญลักษณ์กำกับจิต หรือแม้กระทั่งเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขมาเป็นตัวช่วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีความเป็นมงคลอยู่แล้ว แต่ถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวช่วยเสริมอีก ก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินให้คุณได้มากขึ้น เร็วขึ้น ทำให้คุณมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือ มีเงินเต็มกระเป๋าสตางค์ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ